ล่าสุด 28 กรกฎาคม 2564 คลังพร้อมโอนแล้วเงินเยียวยาบัตรคนจน ได้รับวันไหนเท่าไหร่บ้างเช็คเลย สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็อยู่กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะสำหรับเงินเยียวยาล่าสุดที่ทางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้รับนะคะ ซึ่งทางฐานเศรษฐกิจนะคะ ก็ได้มาแจ้งข่าวสารนะคะว่ามีการเตรียมโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ล่าสุดนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ที่ลงข่าวสารแจ้งเตือนนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ก็มีข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนสิงหาคม 2564 กรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง พร้อมโอนเงินเยียวยาพิเศษจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 และเงินประจำเดือนสิงหาคม 2564 จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติมาตรการช่วยเหลือให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน 13.9 ล้านคนเพื่อรับสิทธิเงินเยียวยาจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ระลอกเดือนเมษายนที่ผ่านมานอกเหนือจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ค่าใช้จ่ายเป็นประจำทุกเดือนสำหรับความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนสิงหาคมนั้นกรมบัญชีกลางในสังกัดกระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินเยียวยาซึ่งในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นั้น กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเตรียมรับ 4 รายการดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะคะ ก็จะได้รับรายการซื้อของกินของใช้จำนวน 200 หรือ 300 บาทนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ใช้ได้เฉพาะร้านค้าประชารัฐเท่านั้นค่ะ และรายการที่ 2 นะคะ ที่ทางกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ได้รับการเยียวยาเพิ่มจากทางรัฐบาลนะคะ ก็คือเงินเยียวยาพิเศษนะคะ ช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทั่วประเทศคนละ 200 บาทต่อเดือนนาน 6 เดือนนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถใช้ซื้อสินค้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้ค่ะ และรายการที่ 3 นะคะ เงินช่วยเหลือค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะคนละ 500 บาทค่ะ รถเมล์รถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ส่วนรายการสุดท้ายนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะคะ ก็คือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทนะคะ ได้รับ 45 บาทต่อ 3 เดือนค่ะ ซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการประชารัฐเท่านั้นค่ะและนี่นะคะก็เป็น 4 รายการนะคะที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ พร้อมโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนแล้วนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ